สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Beauty Home Property เชียงใหม่นะครับ วันนี้จะพามาดูบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ บ้านหลังนี้เขาบอกเลยนะครับ เป็นบ้านที่อายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ แต่บ้านยังมีการดูแลรักษาที่ดีมากนะฮะ เป็นบ้านยุคคลาสสิกนะฮะ ยุค เก้าสิบ นะฮะ เป็นยุคที่ยุคผมตอนเด็กๆเนาะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้คืออายุเท่าไหร่แล้วก็ลองเม้นต์มาได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของข้างในนะฮะ บ้านหลังนี้มีสี่ห้องนอนนะครับ ที่ดินบ้านหลังนี้คือใหญ่มากๆเลยนะฮะ ตามตีไปดูข้างในกันนะครับ โอเคครับไปโอเคครับ ตอนนี้เราก็จะพาเข้าสู่ตัวภายในของบ้านนะครับเนาะ บ้านหลังนี้เนี่ยคือพื้นที่ของที่ดินเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะครับ ส่วนพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ เป็นบ้านที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวทางซ้ายมือเราจะพาไปชมในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นศาลานะครับ ก็จะมีห้องนอนด้วยนะฮะ ก็คือสร้างใหม่เลยนะครับ ก็ดูจากการตกแต่งอะไรเนี่ยก็คือยังค่อนข้างใหม่เลยนะครับ รอบๆของบริเวณบ้านหลังนี้ก็คือจะมีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ ตอนแรกๆผมเข้ามาเนี่ยก็คือนึกว่าเป็นรีสอร์ทเนาะอ่าอันนี้นะฮะจะสังเกตเนาะเป็นต้นไม้ใหญ่ก็คือให้อารมณ์ที่มันเหมือนกับเป็นรีสอร์ทจริงๆเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะฮะ แล้วคือบ้านหลังนี้คือเขามีคนงานแล้วก็มีแม่บ้านเนี่ยในการดูแลตัดหญ้าเนี่ยตลอดเลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนนี้ฮะก็จะเป็นศาลาที่ทำให้อ่าเขาเรียกว่าครอบครัวนะฮะหรือว่าญาติเพื่อนฝูงเนี่ยสามารถที่จะทำกิจกรรมแฮงเอาท์หรือทำกิจกรรมร่วมกันด้านนอกได้นะครับเนาะส่วนนี้ก็จะใช้เป็นส่วนห้องรับรองแขกก็ได้นะครับเนาะเพราะส่วนตรงนี้ก็จะมีห้องนอนให้ด้วยนะครับเนาะก็ตกแต่งแบบโมเดิร์นเลยนะครับเนาะห้องในห้องของตรงนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์นี้ก็คือยังใหม่อยู่เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็คือสามารถที่จะมองออกไปแล้วเห็นสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ ให้อารมณ์ที่เป็นรีสอร์ทนะครับ ขอบอกเลยนะฮะว่าบ้านหลังนี้คือสะอาดมากๆเลยนะครับ เข้ามาเนี่ยคือเจ้าของเนี่ยเป็นฝรั่งนะฮะเป็นแล้วก็ภรรยาคนไทยนะครับเนาะคือเขาซื้อ เขาดูแลดีมากๆเลยฮะบอกว่าบอกอย่างนี้เลยเนาะครับ เพราะว่าที่เนี่ยก็คือมีแม่บ้านรวมคนงานเนี่ยคือในการดูแลบ้านหลังนี้มีทั้งหมด สี่ถึงห้า คนเลยนะครับ เท่าที่ผม แอบถามเข้ามานะฮะ แล้วก็มาดูในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็เราก็จะเห็นเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับเนาะอ่าทางซ้ายมือประตูนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเนาะก็คือผมไม่ได้เปิดนะเนาะแต่ว่าห้องน้ำนี่ก็คือออกแนวโมเดิร์นแล้วก็สวยเลยนะฮะในส่วนนี้ก็จะมีเตาปิ้งนะฮะบาร์บีคิวนะครับอ่าเห็นสภาพนะก็คือยังเงาวับเลยนะฮะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น อ่าในส่วนของครัวหรือซิงค์ล้างจานนะครับเนาะก็จะมีช่องเก็บของนะครับ อ่าแล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วยนะฮะครับก็คือต้องบอกงี้ก่อนนะฮะคือบ้านหลังนี้เนี่ยคืออายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับเนาะแต่ว่าคือเจ้าของดูแลดีมากนะครับ พิเศษมากๆเลยสระว่ายน้ำเนี่ยก็เป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำแร่นะฮะคือทางเจ้าของเนี่ยเขาได้ตอนที่ผมไปเนี่ยเขาได้โชว์เป็นผงน้ำแร่เนาะเขาบอกว่าใส่ผงตัวเนี้ยคือน้ำตัวนี้คือเวลาอาบแล้วผิวไม่เสียนะครับแล้วสามารถดื่มกินได้เลยนะครับ อ่าจะเห็นถึงว่าเจ้าของเนี่ยคือใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะครับหลังนี้ นะครับ คือตอนที่โดนติดต่อเข้ามาเนี่ยให้มาทำคลิปบ้านเนี้ยก็คือดูจากรูปภาพแล้วก็ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้นะครับเนาะ โอเคครับแล้วก็อันเนี้ยอีกส่วนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็น ตัวอ่างจากูชี่นะฮะผมไม่เรียกว่าเรียกถูกไหมนะฮะแต่ตรงนี้ก็คือจะเป็นอ่าทำเนี่ยฮะคือไอ้น้ำตรงนี้มันสามารถที่จะ เป็นน้ำอุ่นได้นะครับโดยใช้ จะมีเครื่องเนี่ยก็คือใช้ระบบแก๊สนะฮะในการทำความร้อนเหมือนกับฮีตเตอร์อ่าเกี่ยวกับ พวกที่เป็น เครื่องทำน้ำอุ่นทั่วไปเนาะในครัวเรือนนะครับ นี่ในส่วนนี้ก็จะเป็นคือการตกแต่งเนี่ยก็จะออกเป็นสไตล์ล้านนานะครับไทยเนาะจะเป็นไทยล้านนานะครับ อ่านะครับในส่วนนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดทางซ้ายมือนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวจะพาจะเข้าอ่าไปชมในส่วนของในตัวบ้านนะฮะก็ส่วนนี้ก็จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างสระว่ายน้ำพูลวิลล่าหรือศาลานะครับอ่าตรงนี้ก็จะผ่านมาเนี่ยก็จะมีน้ำตกนะครับให้อารมณ์ที่มันเหมือนกับ อ่ารีสอร์ทเลยนะครับเนาะ ถ้าจะจำได้ว่ายุคสมัยก่อนผมเด็กๆเนี่ยเวลาเราไป ร้านหรือไปรีสอร์ทหรือตามโรงแรมเนี่ยก็จะมี น้ำตกหรือก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟหลูอะไรเนี่ยฮะอยู่ระหว่างทางนะครับเนาะอืมในส่วนนี้ทางซ้ายมือเนี่ยเราก็จะสามารถเดินเข้าไปยังห้อง living room area ได้เลยนะฮะในส่วนนี้ก็คือจะพามาดูในอ่าเป็นโรงจอดรถนะครับก็คือจอดรถได้สองคันนะครับก็คือแต่ส่วนด้านนอกคือเราก็สามารถจอดได้อีกเยอะเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็พามาดูในส่วนของโซนหน้าบ้านนะครับ อ่าครับในโซนหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีเสาสองต้นแล้วก็มีกระจกใหญ่เพดานฝ้าที่สูงมากเลยนะฮะอ่าคือให้อารมณ์ที่มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเคยดูหนังไหมฮะบ้านทรายทองอะเนาะ ครับใช่ก็จะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะฮะ ก็จะสังเกตว่าเสานี่เป็นเสาใหญ่เลยนะฮะเหมือนเสาโรมันเลยนะครับ คือทางเจ้าของเนี่ยผมก็ได้สอบถามแล้วเนาะเขาก็คือ บ้านหลังนี้นะฮะคือเขาเป็นคนที่สร้างเองนะฮะเมื่อสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับแล้วพวกเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรเนี่ยคือเขาจะอนุรักษ์ ไว้ให้อยู่สภาพคงเดิมมากที่สุดเลยนะครับชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์ไม้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือใช้จาก handmade นะฮะคือใส่ใจทุกรายละเอียดมากเลยนะครับ ผมได้อ่าอ่าคุยกับทางเจ้าของเนาะคนที่เป็นฝรั่งนะฮะเขาก็พาผมชมบ้านแล้วอธิบายนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าคือเจ้าเนี่ยฮะก็จะเป็นตู้โชว์คือเจ้าของ คืออ่าฝรั่งเนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบตีกอล์ฟมากเลยนะฮะก็จะชอบสะสมกอล์ฟนะฮะ ครับแล้วก็อันนี้มาพามาดูในส่วนของห้องคาราโอเกะนะฮะ home theater นะครับ ถ้าใครเกิดในยุค เก้าสิบ เนี่ยก็จะรู้นะฮะว่าไอ้ทีวีเนี่ยไอ้เครื่องนี้นะฮะสมัยก่อนเนี่ยเขาขายกันในห้างเนี่ยสยามทีวีเนี่ย เครื่องหนึ่งเนี่ยประมาณ สองถึงสาม แสนเลยนะครับ อ่าจริงๆหาไม่ได้แล้วนะฮะทีวีรุ่นนี้นะฮะอันนี้ก็มาดูในส่วนของห้อง living room นะฮะก็จะมีเปียโนนะฮะอ่านะครับ เปียโนนี้ก็คือแถมให้เลยนะครับทางเจ้าของผมได้สอบถามแล้วนะฮะ และก็ที่ไฮไลท์อีกห้องอ่าอันนี้ก็คือ ชั้นเก็บไวน์นะครับอืมถ้าใครที่คอไวน์ก็สามารถที่จะให้ความรู้เม้นใต้คลิปได้นะฮะส่วนผมนี่คือ อ่าไม่ค่อยจะมีความรู้เรื่องไวน์เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ของห้อง living room นะครับ ในส่วนนี้ก็จะตกแต่งด้วยสไตล์เป็นไทยนะฮะไทยกับแบบล้านนานะฮะเนาะก็จะมีภาพเนี่ยคือให้อารมณ์ที่ดูไทยๆนะฮะก็จะมีสปอตไลท์ที่ส่องลงมานะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นอ่าด้านนอกเนาะก็จะเป็นห้องซักรีดนะฮะ ครับห้องแม่บ้านนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็พาไปดูอีกอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีสองด้านเลยนะครับก็จะเป็นชั้น เก็บไวน์นะครับอืม ถ้าใครที่ดื่มไวน์ชอบไวน์ยังไงก็เม้นบอกนะฮะคือผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับ และนี่ก็พามาดูในส่วนของ บาร์นะครับส่วนนี้เราก็สามารถที่จะ hang out กับเพื่อนหรือรับแขกได้นะฮะอุปกรณ์เนี่ยก็คือมีพร้อมเรียบร้อยเลยนะครับพร้อมใช้งานจริงๆนะครับ คือรองรับกับแขกหรือเพื่อนฝูงได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ อืม ถึงแม้ว่าบ้านเนี่ยคือจะอายุนานแล้วนะครับแต่ผมรู้สึกได้เลยนะฮะว่าบ้านหลังนี้คือ เขาดูแลเอาใจใส่ดีตลอดเลยนะฮะไม่ว่าตรงไหนจะเสียนะเขาจะซ่อมตลอดเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือพร้อมใช้งานได้ไม่แพ้บ้านใหม่ๆเลยนะครับแต่ว่า เจ้าของฝากนิดนึงนะฮะว่า บ้านของเขาเนี่ยเป็นบ้านทรงคลาสสิกนะฮะสำหรับลูกค้าที่ชอบแนวคลาสสิกนะฮะครับผม ในส่วนของห้อง living room เนี่ยก็จะมีแอร์ติดผนังนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ คือทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องทำงานของเจ้าของนะฮะก็เลยยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะก็ เกรงใจนะฮะไม่เป็นไรนะครับถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลก็สอบถามข้อมูลมาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ โล่รางวัลของเจ้าของนะครับเขาบอกเลยครับว่าตีกอล์ฟเก่งมากๆเลยนะครับ ได้โล่รางวัลเพียบเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็จะพามาดูในส่วนของห้องนี้นะฮะห้องนี้ก็จะมีแอร์ติดผนังเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะเป็นห้องนี้ถูกปรับเป็นห้องฟิตเนสนะครับ อ่าเห็นไหมฮะก็จะมีชั้นวางอุปกรณ์ ผ้าขนหนูนะฮะถูกวางไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมใช้งานจริงๆเลยนะฮะถึงบอกบอกเลยฮะว่าบ้านหลังนี้คือ พร้อมใช้งานคือเขาดูแลดีตลอดนะครับเนาะ ก็รูปภาพก็จะเป็นบ้านอ่าเป็นแสดงถึงวัฒนธรรมไทยนะฮะ ซึ่ง มีเสน่ห์ไปอย่างเลยนะครับ พามาดูในส่วนของชั้นที่สองนะครับ ชั้นบนเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะฮะ อ่าครับผม ชั้นล่างเนี่ยก็คือจะมีหนึ่ง หนึ่งห้องฟิตเนสนะฮะ แล้วก็หนึ่งห้องทำงานเนาะ แต่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นฝ้าที่เห็นทะลุถึงด้าน อ่า ถึงชั้นแรกเลยนะครับเนาะ อ่า ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง Pink Room นะฮะ ทางเจ้าของบอกว่าให้ถ่ายตรงนี้ห้อง Pink Room ก็คือเป็นห้องสีชมพูเลยนะครับ ห้องนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะให้ ลูกสาวหรือหลานสาวนะฮะ หรือผู้หญิงนะฮะ ก็จะออกมุ้งมิ้งนิดนึงนะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำที่วัสดุคงเดิมเลยนะครับ จะสังเกตว่าโถชักโครกรุ่นนี้คือหายากแล้วนะฮะ ไม่มีแล้วนะฮะ ไม่มีขายแล้วนะฮะ ก็คือยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยนะครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเดินทะลุออกมานะฮะ ก็จะเห็นวิวเขาทิวทัศน์แล้วก็บริเวณบ้านนะครับ บริเวณบ้านเนี่ยก็คือหนึ่งไร่กับหนึ่งงานนะครับ ห้าร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของบริเวณบ้านหมดเลยนะครับ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นะฮะ ครับผม อ่า แล้วก็จะพามาดูในส่วนของห้อง Red Room นะฮะ ห้อง Red Room เนี่ย เป็นห้อง Master Bedroom นะครับ เป็นห้องที่ใหญ่เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถที่จะมองเห็นวิวทิวของดอยสุเทพนะครับ ก็จะมีตัวระเบียงเดินออกไปนะฮะ ก็จะสังเกตว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็คือจะเป็นยุคคลาสสิกจริงๆนะฮะ ทำให้ผมย้อนยุคไปถึงตอน อ่า สมัยผมอายุเด็กๆเลยนะครับ ก็สามารถที่จะมานั่งชมวิวตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีต้นกล้วยไม้ด้วยนะครับ อืม ให้อารมณ์แบบไทยๆนะครับ จุดข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือบ้านหลังนี้ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรฮะ น่าจะเป็น เอ่อ ต้นปาล์มใช่ไหมฮะ หรือต้นกล้วยนะฮะ ต้นมะพร้าวอะฮะ คือต้นใหญ่มากนะครับเนาะ ตอนแรกๆผมก็นึกว่าเป็นรีสอร์ทนะครับ ไม่ใช่เนาะ ครับ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ เจ้าของคือเสียนิดนึงนี่คือเขาเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ อันนี้มาดูในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำ Red Room ก็เป็นสีแดงนะฮะ ก็จะสังเกตว่าก็จะมีชักโครกนะฮะ ที่เป็นรุ่นเก่าแล้วก็อ่างจากูชี่นะฮะ ก็ยังเป็นรุ่น อ่าเดิมๆนะฮะเมื่อสมัย ยี่สิบ ปีนะฮะแล้วก็อ่าตรงนี้ที่ผมไฮไลท์นิดนึงนะฮะไอ้ตรงนี้คือเป็นอ่าเขาเรียกว่าน่าจะเป็น ตัวตัวตัวมองนะฮะตัวแต่งหน้าตัวเมคอัพแล้วจะมีไฟสปอตไลท์ซึ่งอันนี้ผมเกิดมาไม่เคยเห็นเลยนะครับ ซึ่งทรงมันมันคลาสสิกมากๆเลยนะครับซึ่งทำให้ผมประทับใจแล้วก็ย้อนยุคมากๆเลยนะครับ หลังนี้นะฮะก็จะปูด้วยกระเบื้องปาเก้นะครับชั้นบนเนาะ เห็นไหมฮะส่วนบาร์นะฮะก็จะให้อารมณ์ที่ย้อนยุคนะฮะส่วนห้องหลังนี้ก็จะเป็น Blue Room นะฮะห้องสีฟ้านะครับก็จะสังเกตว่าเขียนว่า Blue Room นะฮะก็เข้ามาก็คือตกแต่งด้วยสีฟ้านะฮะ ก็สำหรับใครที่มีลูกชายนะฮะอันนี้เราก็เขาจะ ตกแต่งด้วยธีมสี ฟ้าหมดเลยนะครับ มาดูในส่วนของห้องน้ำก็ยังจะเป็นสีฟ้านะครับ สุขภัณฑ์ทุกอย่างนะฮะอ่าก็จะเป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับ ครับอันนี้ก็มาดูในส่วนอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ห้องนอนนี้ก็จะเป็น Green Room นะฮะห้องสีเขียวนะครับ แล้วเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเลยนะครับตกแต่งด้วยธีมสีเขียว อ่าแล้วก็เราก็จะมาดูในส่วนของ ห้องน้ำนะฮะโอเคนะฮะอ่าดูนะฮะทีวียังเป็นทีวีแบบจอ เขาเรียกว่าอะไรจออ้วนหรือเปล่าฮะเนาะก็ยังเป็นทีวีรุ่นเก่าให้อารมณ์ที่แบบเนาะคลาสสิกเลยนะครับในส่วนนี้ก็จะมีเนาะโต๊ะหวายนะฮะ แล้วก็จะมี อ่าดอกไม้นะฮะกล้วยไม้ให้อารมณ์แบบไทยๆนะครับเนาะในส่วนนี้เราก็จะมองเห็น หน้าบ้านนะฮะ ครับ โอเคครับเราก็จะมองเห็นถึงศาลานะฮะศาลาแล้วก็พูลวิลล่าอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ครับผม อ่ามาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับกรีนนะฮะก็จะสังเกตว่าธีมก็คือจะเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ เหมือนเดิมครับอ่าไอ้แท่งนี้คือผมไม่เคยเห็นนะฮะผมจะสโลว์ให้ อ่าท่านผู้ชมดูนะฮะว่ามันเป็น แท่งอย่างนี้นะฮะเออเป็นกลมๆอย่างนี้นะฮะ แล้วมันก็มีไฟนะครับซึ่งผมไม่เคยเห็นตั้งแต่ผมเกิดมานะผมไม่เคยเห็นจริงๆเลยฮะ ครับ คือผมมองว่ามันเป็นอะไรที่คลาสสิกนะฮะ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของ ชั้นล่างกันนะครับ อ่าโอเคเราก็มาถึงในส่วนของชั้นล่างนะฮะ ในส่วนของ อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าห้องนะฮะ ส่วนของห้อง laundry นะฮะห้องซักรีดนะครับ ก็จะมีเครื่องซัก อบนะฮะก็จะมีสำหรับแม่บ้านนะครับมีซิงค์ล้างจานนะฮะ ก็ ถึงบอกว่าบ้านอายุ ยี่สิบ ปีแล้วแต่เรื่องความพร้อมนี่คือมีทุกสิ่งจัดเป็นสัดส่วนดีมากนะฮะ และที่ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ที่ห้องเก็บของอุปกรณ์นะครับ จะสังเกตว่ามีปั๊มลมนะฮะแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมีสีมีอุปกรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างในการ ดูแลบ้านนะฮะ อ่าแล้วก็พามาดูในส่วนนี้ก็หลอดก็มีนะครับ คือเจ้าของเขาเตรียมไว้เหมือนเป็น shelf เป็น store ได้เลยนะฮะไม่ว่าหลอดไฟคุณขาดที่ไหนคุณเดินมาที่นี่ได้เลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือจัดเป็นระบบเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะโอเคครับบ้านหลังนี้นะฮะก็คือราคาขายที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านนะครับเนาะ ครับถ้าใครสนใจยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ตามช่องทางข้างล่างนะครับโอเคครับถ้าฟังมาถึงจุดนี้แล้วใครต้องการจะฝากขายที่ดินหรือต้องการรีวิวบ้านในเชียงใหม่เนี่ยสามารถติดต่อมาได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกดติดตาม กดช่องด้วยนะฮะจะไม่พลาดทรัพย์ดีๆที่เราลงให้นะครับโอเคครับวันนี้ต้องลา